ลงไปกี่โลคะ
ประมาณ30 โลครับแต่ว่า คือเวลาที่ต้องมาตอบเรื่องน้ำหนักมันลำบากใจมากเพราะว่าสารล่างก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ไปไหนเลยเหมือนกันแต่ว่า ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนใกล้เคียงเพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างพอเห็นเราเริ่มแบบลงมาได้ก็จะเริ่มแบบ เริ่มทำด้วยกันเพราะเห็นมันไม่ได้ยากอะไรเงี้ยครับแล้วก็น้องๆในบริษัทเองก็ตอนนี้ก็ต้องลดทั้งบริษัทเลย
เพราะว่าเจ้าของบริษัทลด
เพราะว่ามันเวลามันลดแล้ว มันจะชวนกันกินอะไรเงี้ยพอชวนกันกินเนี่ยเราก็รู้สึกว่างั้นก็ทำโปรเจกต์ลดทั้งบริษัทไปเลยอะไรเงี้ย
คืออันนี้เป็นนโยบายบริษัทไปเลยเนี่ย
ใช่มีให้รางวัลอะไรเงี้ย
โอ้ ใหญ่แค่ไหนครับโบนัส
รางวัลโอ้โห300 กว่าบาท
โอ้ ซึ่งเป็นทองคำ
รางวัลคือสุขภาพ
ขอได้สุขภาพ
ย้อนกลับไปทำไมพี่ป๊อปถึงอยาก
โอ้ตอนนั้นมันหนักแล้วฮะตอนนั้นผม180อะไป180ขึ้นไป ในชีวิตตอนที่อยู่ในวงการเนี่ยเคยสูงหนักสุดก็180แล้วตอนนี้ก็มา180อีก
มันมีแบบคอเลสเตอรอลอยู่ในเยอะนะไขมัน
โอ้ตอนนี้ไปตรวจดิโอ้โห ไม่ครบองค์มากันครบองค์ประชุมครับแล้วก็ มันจะมีเรื่องที่แบบฮอร์โมนมันบอกว่าเราเหมือนคนอายุแบบ85อะไรเงี้ยฮะ ก็เลยทำให้ น่าจะดูแลตัวเองสักหน่อยกลับมาดูแลเรื่องการกินการพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ถามค่ะแล้วหมอแนะนำแบบผ่าตัดกระเพาะอะไร
จริงๆมีสนใจไหมครับ
จริงๆเขาไม่ได้แนะนำเรื่องผ่าตัดกระเพาะเขาก็แนะนำว่าจริงๆแล้ว ร่างกายเรามันก็ control ตัวเราเองได้อยู่แล้วครับจริงๆไอ้ความอยากความอะไรอ่ะมันเราสามารถกำหนดด้วยตัวเราเองได้ส่วนใหญ่ที่เราทำอยู่มันเป็นการควบคุมฮอร์โมนควบคุมอะไรที่ทำให้ ที่ทำในสิ่งที่เราไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ที่อยู่ภายในองค์กรภายในของตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
นี่งานออกกำลังกาย
ใช่ครับสองอย่างแล้วก็นอนพักผ่อนครับ ต้องมีทำตารางพักผ่อนให้ตัวเองครับ
ทำไมอยู่ๆพี่ป๊อป ลุกขึ้นมาอยากที่จะแบบ
โอ้มันหนักมากนะ แล้วก็เริ่มเหนื่อยเริ่มร้องเพลงแบบ สมมติว่า 60% ของโชว์ก็ต้องมีแบบทำจุดพักไว้อะไรเงี้ยครับ แล้วหลังๆเริ่มรู้สึกว่าถ้ามันกระทบกับอาชีพก็ต้องแบบต้องปรับปรุงอะไรเงี้ย
ตั้งเป้าคือลดไปเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เป้าแรกคือได้เป้านั้นแหละที่เราต้องการแล้วแต่เป้าที่สองคือตอนนี้ อยากจะให้ลงไปต่ำกว่า130 120อะไรเงี้ยครับ
พี่ป๊อปขอย้อนกลับไปตอน180 โลครับขอโทษนะครับเราใช้ชีวิตยังไง อันนี้ตกใจกับตัวเลขอยู่
ใช้ปกติเลยครับผม ไม่ได้มีปัญหาอะไรหมายถึงว่า
ไม่เหนื่อยง่าย
ไม่หมายถึง
การเคลื่อน
เริ่มรู้สึกเหนื่อยเริ่มรู้สึกแบบเดินลำบาก ไปไหนมาไหนเริ่มลำบากอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่ามันก็ยังใช้ชีวิตได้ใช่ไหมครับ180เพราะปกติถ้าคนอย่างเงี้ยต้องแบบว่าให้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ยังครับ180ยังใช้ได้ครับแต่ถ้าไปโอเวอร์มากกว่านั้นเนี่ยจะลำบากจะ ไปตายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นคือพอไปตรวจขึ้นมาจริงๆมันก็จะเห็นแล้วว่าแบบอ๋ออันนี้มันเข้าเส้นแดงแล้วนะมีอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีผลต่อการนอนไหมครับบางทีคนนอนแล้วเหมือนว่าอยู่ดีก็หยุดหายใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมเป็นคนนอนไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็ เรื่องกลเรื่องอะไรผมโชคดีที่ผมแบบไม่ค่อยกลด้วย ก็เลยแบบ ก็ไปตรวจแล้วมันก็เลยทำให้แบบเรา คือการหยุดหายใจขณะนอนหลับเนี่ยมันมีเรื่องไอ้นี่ที่มันบังครับผมเป็นคนชอบนอนตะแคงมันก็เลยไม่มีปัญหานี้เท่าไหร่
เทคนิค
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็สุขภาพแข็งแรง100%
เพราะ
คือตอนนี้ถ้าถามกันนะผมตอบตรงนี้ว่าผมแข็งแรงแต่ผมไม่รู้ข้างในผมมันแข็งแรงแค่ไหน
ไม่แต่สีหน้าสีตาก็
แต่สดชื่นขึ้นครับ
แต่จริงๆพี่ป๊อปไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ป๊อปจะ180นะแค่จะ120 125
ผมก็ไม่คิดเหมือนกันฮะไอ้ตอนที่ไปมันก็ไปหลังโควิดนี่แหละช่วงโควิดนี่แหละ
มันก็เลยจะถามว่าไอ้ที่มันเยอะสุดมันอยู่ในช่วง
สูงสุด
ที่มันขึ้นมา
180โลอยู่
มันกินกินนอนนอนช่วงโควิดอะครับพอแบบช่วงที่เราไม่ได้ออกไปทำงานก็ซัดเต็มที่เริ่มกินเริ่มแบบหลุดโซ่พอหลุดโซ่เสร็จพอมันเริ่มอ้วนอ้วนเสร็จก็เราก็เริ่มแบบไม่มีเข็มขัดให้ตัวเองละเราก็เริ่ม เติมเต็มที่ พอมันขึ้นไปเรื่อยๆผมเห็นตัวเลขก็ตกใจเพราะว่าไปชั่งน้ำหนักวันที่ไปหาหมอเหมือนกันวันนั้นเลยรู้ตัวเลขวันนั้นเลยเหมือนกัน
อึ้งไหมครับหรือว่า
โอ้โหอึ้งครับ โอ้โห180แล้วว่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่ป๊อปไม่เคยชั่งน้ำหนักไม่เคยรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบนี้เรามาไปถึงตรงไหนแล้ว
ก่อนที่จะไป180เนี่ยเคยชั่งประมาณ160ครั้งหนึ่ง
แล้วตอนนั้นคิดยังไงครับว่า160
แล้วก็ โอ้โห160เลยว่ะ
แล้วแต่ไม่
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไปต่อ
แล้วก็ลงจากตาชั่ง
ไปสิวะ
แต่ตอนนี้ทุกอย่างเพิ่มเกินมาลดลงมา
ลดลงมาครับลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่พอใจเลยครับ
เราลดละเลิกอะไรไปบ้างครับในชีวิต
เล่นเกมเพราะว่าผมแบบผมไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรอยู่แล้วมันก็เลยทำให้แบบ เรื่องการพักผ่อนกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราคุยกับหมออะไรเงี้ยครับ ส่วนหลายๆคนน่ะไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อนแต่ว่าหมอที่ผมไปหาเขาบอกว่าขอให้พักผ่อนเต็มที่เลย คือถึงเวลานี้ต้องนอนเท่านั้นอะไรเงี้ยครับต้องปิดไฟให้สนิทต้องปิดม่านปิดอะไรให้สนิทอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ช่วยได้จริง
ออกกำลังกายยังไงครับวิธีของพี่ป๊อป
ในช่วงที่หาหมอไม่ได้ออกเลยครับแต่พอหลังจากที่3 เดือนมาแล้วเนี่ยก็จะเริ่มแบบเดินลู่เดินอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าพี่ป๊อปก็คือให้กำลังใจคือคนทุกคนสามารถมีสุขภาพที่ดีได้ โดยที่ไม่ต้องฝืน
โอ้ คุณที่ดูกันอยู่ตรงนี้ผ่านจออะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยคุณสุขภาพดีกว่าผมกันได้แน่นอนเพราะว่า เราอะแบกสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราเป็น100 กิโลครับเพราะฉะนั้นใครที่เริ่มลดน้ำหนักผมเชื่อว่าทำได้แน่ๆแค่ว่าหา จุดยึดเหนี่ยวอะไรเราบางอย่างบางทีอาจจะเป็นความรักอาจจะเป็นหมาเป็นครอบครัวลูกหรือว่าอะไรเงี้ยครับลองนึกถึงเรื่องนั้นแล้วอาจจะ รู้สึก มีแก่นให้เกาะมันไปอะไรเงี้ยครับ
แต่ถ้าวันนั้นไม่ลดมันจะมีผลต่อเราอย่างไรครับ180
ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้ยังได้ยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อเขามีผลต่อแบบสุขภาพไปเลยไปถึง
มันก็มีผลค่อนข้างเยอะครับ
อายุก็จะสั้นลง
ใช่ครับ
แล้วพอวันนี้มันลดแล้วมันมีเป้าหมายในชีวิตเปลี่ยนไหมครับการใช้ชีวิต
ก็มีครับก็อยาก จะทำ อะไรที่มันเป็นความสุขของเราเองมากขึ้นเราเริ่มรู้สึกแล้วตั้งแต่เราลดน้ำหนักเริ่มรู้สึกแล้วว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของเราเริ่มหาวันพักผ่อนเพื่อจะไปหาความสุขของเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้คือ
ก่อนหน้านี้ความสุขเราคือกินอ่ะ
อ๋อ
อ๋อจอย
อ๋อโอเค
เราก็จอยเลยอย่างเดียวก็บุฟเฟ่
อ๋อคือตอนนั้นคือ ความสุขคือการกินพอตอนนี้เอาตรงนี้ออกมามันก็เลยต้องเป็น
ใช่ครับ
ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมีลูกใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วตอนนี้เลยป้ายกันหมดแล้วฮะ
พี่ป๊อปไม่อยาก
ไม่อยากมีแล้วครับ
เห็นลูกพี่ดาเราไม่อยากมีหรอเห็นลูกเพื่อนเรา
อ๋อได้ เล่นของเพื่อนสนุกกว่าครับ
คืออยากวางเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ เล่นของเพื่อนแล้วมันน่ารักแล้วเราเข้าไปเล่นเราจำกัดเวลาเล่นได้เราเหมือนเราหยอดเครื่องเกม
การเรียนเหรอ
มัน ถ้ามีลูกจริงๆ24 ชั่วโมงมันไม่มีหยอดเหรียญนะฮะมันจังหวะหยุด
มันไม่มีในใจบ้างหรอพอเห็นแล้วก็โอ้ยถ้ามีของเราเองมันจะแบบ
แล้วปล่อยลูกโดนยึดไม่ได้ด้วยเหมือนกัน มันแบบความ มันคนละ step อะครับเราก็เลยรู้สึกว่าความสุขเรามันไม่ได้แบบไม่ได้อยู่กับการมีลูกเนี่ย
เพราะ เพราะอย่างบางคนเห็นแบบหลานแล้วแบบหรือว่าอะไรเงี้ยพี่ป๊อปไม่เคยมีคำว่านั้นมาเลย
แล้วภรรยาก็ รู้สึกว่าเด็กน่ารักรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเขาน่ารักกันจังแล้วเรารู้สึกว่าเราเหมาะกับการเป็นลุงเป็นอาเป็นพี่เป็นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคไหมคะขอบคุณนะคะพี่ป๊อป
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอพิเศษนิดนึงนะคะ
จ้า
พี่ป๊อปจะมี